เอาละสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ แล้ววันนี้อยู่กับผมซีนะครับ ก็ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาตอบคำถาม Q and A จากโพสต์ในชุมชนนะครับ ซึ่งมีทั้งหมด เจ็ดคำถามนะฮะ ก็จริงๆผมไลฟ์สด Q and A ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะมาทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะมีบางคนไม่รู้นะครับ ก็ถือว่าเป็นการฉลอง หนึ่งพัน sub แบบทางการนะครับ โดยการทำเป็นคลิปเนาะ มาเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกนะครับ Q and A นะฮะ พี่เริ่มสร้างช่องนี้เพราะอะไร เอ่อ อันนี้พี่เริ่มสร้างช่องเพราะว่า พี่เนี่ยอยากจะทำช่องมาตั้งนานแล้ว คือแบบ เป็นความฝันตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ ต่อมาทำไมพี่ถึงเล่น Rider World แล้วเพราะอะไรถึงเล่น เอ่อ อันนี้น่าจะเป็น คำถามประมาณว่าทำไมถึงเลือกที่จะเล่น Rider World นะ แล้วก็เพราะอะไรถึงได้เล่น Rider World ประมาณนี้หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แต่ถ้าเหตุผลที่เล่น Rider World ก็คือผมชอบ Mask Rider นะครับ ชอบมากๆ แล้วก็ ที่ได้มารู้จัก Rider World เนี่ย เพราะว่าเห็นลุงพีหรือว่าใครเห็นลุงพีไลฟ์สดตอนทำ map นะครับ แล้วก็เห็นคนไลฟ์ใน TikTok นะครับ ก็เลยเออ น่าสนุกดีก็เลยมาเล่นนะครับ แล้วก็กลายเป็นคอนเทนต์หลักของช่องในที่สุด คำถามต่อมานะฮะ Q and A ในอนาคตพี่มีแผนจะทำอะไรอีกไหม อันนี้มีแน่นอนนะครับ ก็คือเรามีแผนที่จะทำคอนเทนต์อื่นๆด้วยนะฮะ ก็ มีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วง ต่อมานะครับ จะเป็น Q and A เหตุผลอะไรที่พี่เริ่มทำ YouTube ก็คือ เหมือนเหตุผลแรกนะครับ ก็คืออยากทำมานานแล้วนะฮะ ต่อมานะครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับ เอ่อ ผมอายุ ยี่สิบ นะฮะ แล้วก็ Q and A สุดท้ายนะครับ พี่มีใครเป็นไอดอลในการทำ YouTube เอ่อ ไอดอลของผมนี่ก็คือ พวกลุงพีกับพี่แท้งนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ย ผมชอบดู Minecraft มากๆ แล้วก็มีอยู่ไม่กี่ช่องนะฮะที่ดูก็จะมีพี่คชา ลุงพี แล้วก็พี่แท็กเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาไวไปไวนะฮะ เดี๋ยวขอไปทำคลิป Rider World ต่อก่อน ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปละ